ฮัลโหล สวัสดีนะคะเพื่อนชาว Socialcam วันนี้ก็แวะมาทักทายรอบดึกแล้วก็นี่ มีอะไรมาให้ดู Koala's March ที่ฝรั่งเศสก็มีไปหาซื้อมาแล้ว เห็นเขาฮิตเขย่ากันก็เลย ลองมาเขย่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 าเล่น แล้วทีนี้เขย่าไปแล้วตั้งแต่อยู่ที่ทำงานเขย่าไปแล้วล่ะ แล้วก็เดินตอนเดินเลิกงานเสร็จเดินกลับบ้านก็เขย่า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 ไปแล้วจน รู้สึกว่า มันเป็นก้อนแล้วมั้ง เพราะว่า เขย่ามาตลอดเลยอะในตอนที่แบบทำงาน ว่าง แล้วก็ตอนเดินกลับบ้านมา จนมาถึงบ้านแล้วก็เขย่า ก็เลยจะมาอัด Socialcam ให้ดู ผลที่ได้ก็ แกะเลย ถ้าคนไหนอยากรู้ว่าไปหาซื้อที่ไหน แถวคุ้ม13มามีขายนะเนี่ย มีขายอยู่ที่ร้านชื่อว่า Big Store เนี่ย แกะเลย เอาให้ดู มันก็เป็นกลมๆจริงด้วย เป็นจริงนะ ช็อกโกบอล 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 <laughs> เออ มันก็เป็นกลมๆเนี่ย จริงๆด้วยเขย่ามาแล้ว ก็มากิน แม่งวันนี้โคตรปวดมือเลยมันเขย่าเขย่าเขย่า มาก็ได้แบบนี้ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดู ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม ตัวขนมอย่างเงี้ย แต่เขย่าเขย่าเขย่าได้มันเป็นลูกช็อกโกบอล ช็อกโกบอล โอเค ไปแล้ว เนี่ย ไปกินก่อน กินก่อนนอนอ้วนตายห่าเลย ไปแล้วค่ะฝันดีค่ะ